สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่ Moon Shadow นะคะสำรับนี้เป็นวินเทจนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์เมตตาในตัวคุณนะคะคำสั้นๆง่ายๆมาดูกันดีกว่าว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร แล้วเสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นเพราะอะไรด้วยแล้วก็มีผลอย่างไรนะคะ ต่อการใช้ชีวิตอ่ะมาดูกันนะคะอ่าเดี๋ยวหน่อยจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการตอบคำถาม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ ญาณโลกมาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะว่า อ่าพลังงานของตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค มา มาดูเรื่องราวตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านดวงโดยรวม นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเออมันจะเป็นพลังงานของเราก็สามารถที่จะดูต่อได้เลยนะคะ ก็หน่อยก็ได้ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะจักรวาล Higher Self ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ประจำตัวของหน่อยในการมาเป็นผู้สื่อสารส่งสารให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ สิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ค่ะทุกคน พลังงานของคุณ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าคุณเป็นคนที่ชีวิตของคุณหลังจากนี้คือสิ่งที่คุณเลือกเองค่ะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ นะคะไพ่เรียนเชิญอันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็แล้วแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณรู้คุณค่าของตัวเองมากพอ คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะนำเข้ามาในชีวิต และคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะนำออกไปจากชีวิตนะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณเป็นฝ่ายเลือกแล้วค่ะ คุณเลือกได้นะคะ ชีวิตนี้พลังงานค่อนข้างดี แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะเข้ามาจะหาคุณหลังจากนี้อะค่ะ เป็นสิ่งที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสม หน่อยว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่คุณก็พร้อมนะคะ พร้อมรับ โอกาสนั้นที่เข้ามา น่าจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยตอนนี้นะคะ มีความพร้อมในการที่จะรับพลังงานดีๆ แล้วก็รับสิ่งดีๆ รับโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา บางคนอาจจะมีทางเลือกใหม่ โอกาสใหม่นะคะ หรือว่ามีสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องได้เลือกแล้วก็ได้ตัดสินใจนะคะ พลังงานของคุณ โอ้โห บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่ นะคะ คู่รัก อืม มันเป็นในลักษณะของสิ่งที่ได้มาหน่อยว่าไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่คุณเป็นคนเลือก หน่อยว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งของรักษาอ่าของรักษา นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วก็เหมาะสมแล้ว ซึ่งบางทีอาจจะเป็นคู่ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตมานานนะคะ จนตอนนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ในการที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา แต่ถ้าบางคนมีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้เคย ไม่ได้คิดอยากที่จะมีใคร คุณก็จะมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา อาจจะมาในลักษณะที่โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับความเมตตา ได้รับความเอ็นดู จากหัวหน้างาน จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา อ่า เห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ ศักยภาพของตัวคุณ โอ้โห พลังงานของใครเนี่ย หน่อยว่าช่วงนี้นะคะ ด้วยหัวข้อด้วยเนาะ พลังงาน อ่า อะไรนะ เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณนะคะ จะดึงดูดอะไร ใบแรกขึ้นมาก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณเลือกอะ เป็นสิ่งที่คุณคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยมันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาน่ะ มันไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่มันเป็นเพราะการลงมือทำของคุณด้วย แล้วก็โชคด้วยนะคะ เหมือนตอนนี้พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วหน่อยก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มันอาจจะเป็นทางเลือกตัวเลือกหรือคนที่เข้ามาเนี่ย มาเติมเต็ม มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ สบายใจ นะคะ พร้อม แล้วก็จะอยู่กับมัน พร้อมที่จะทำมันอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ผิดที่ผิดทาง หน่อยว่านะ ชีวิตของคุณน่ะ อันแรกเรียนเชิญ อันหลังผิดที่ผิดทาง หน่อยว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่มีการ set zero ปรับ mindset แล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ขั้นสุดแล้วอะค่ะ นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ เอาออกไปค่ะ คัดคน คัดสถานที่ คัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การงานหรือว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่เส้นทางของคุณละ มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่คุณจะเดินไปต่อละ หรือถ้าเป็นตัวบุคคลก็อาจจะรู้สึกว่าสังคมนี้บุคคลนี้มันอาจจะไม่ใช่คนที่เราจะสามารถที่จะจับมือกันไปแล้วเดินไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกความสัมพันธ์นะ มันอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าไพ่ใบแรกที่ออกมาเนี่ยพลังงานหลักๆเลยก็คือหลังจากนี้อะค่ะ คุณจะเป็นคนเลือกชีวิตของคุณแล้วนะคะ หน่อยว่าคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันอยู่ในจุดที่สามารถที่จะเป็นฝ่ายเลือกเองได้นะคะ ไม่ต้องรอให้ใครตัดสิน ไม่ต้องรอให้ใครเป็นคนเลือก หรือไม่ต้องตัดสินใจโดยนำสิ่งรอบข้างมาเป็นตัว มาเป็นสิ่งที่กีดกันหรือว่าขัดขวางการเลือกของคุณ ตอนนี้สิ่งที่คุณเลือกคุณเลือกเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรนะคะ แล้วสิ่งที่คุณเลือกน่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกด้วยความสบายใจ ไม่มีความกดดันใดๆนะคะ ชีวิตของคุณ โอ้ยพลังงานดีจังเลยอะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณเนาะ จะทำให้คุณมีเรื่องราวไปอย่างไร พลังงานดีมากๆเลยค่ะ บางคนก็ตอนนี้อาจจะ ได้พบได้เจอคนที่เข้ามานะคะ ที่เมื่อก่อนอาจจะ พบเจอแล้วอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะ อาจจะยังไม่ถูกที่ยังไม่ถูกเวลา หรืออาจจะได้พบเจอแล้วอาจจะยังไม่เหมาะที่จะได้สานต่อ หรือบางคนก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะ ก็ผิดหวังกับความรักมาเยอะแล้วนะคะ จนทำให้คุณไม่ได้โฟกัส แต่ณเวลานี้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วล่ะ นะคะ พร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยอยากที่จะ เปิดรับ ใครสักคนเข้ามา เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะสามารถเลือกได้แล้ว ใครเข้ามารู้สึกไม่ใช่ก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะ อะไรที่ผิดที่ผิดทางคุณตัดออกได้ง่าย เมื่อก่อนเนี่ยการที่เราเลือกคู่อ่ะ เราอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้ถูกเลือก ใครเข้ามาเราก็อยากลองอยากเรียนรู้นะคะ พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนนั้นนะคะ แต่เขาบอกว่าคนที่ไม่ใช่ทำยังไงก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่ คุณเป็นฝ่ายเลือก นะคะ เปิดใจให้ใครเข้ามาบางคนก็อาจจะนะคะ พาตัวเองออกไปพบเจอผู้คนมากขึ้น เข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้น หรือมีการเข้าสังคมสถานที่นะคะ หรือว่ากลุ่มก้อนที่คุณอาจจะได้พบได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้น พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอใครอื่นๆมากขึ้นนะคะ เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้รู้จักนะคะ ได้มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้นะคะ คนอื่นๆมากยิ่งขึ้น เพื่อที่คุณจะได้คัดได้เลือกคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นคู่รักเป็นคู่ชีวิต หรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเงินหน่อยว่าน่ะ ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ถึงคุณจะไม่ได้ทำเพิ่มคุณก็สบายแล้ว แต่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ แอคทีฟนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้หน่อยว่าคุณอาจจะกำลังเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อที่จะเอานำมาต่อยอด นะคะ แตกลายนะคะ หาหนทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นก็ได้ อืม นี่คือพลังงานตัวตนของคุณ ใครที่โฟกัสเรื่องความรักหน่อยว่าถ้าคุณเปิดใจกล้าเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่จะได้พบได้เจอคนที่ใช่ ก็อาจจะได้เจอ คือคนบางคนบอกว่าอยากที่จะมีใครแต่ทำไมไม่มีใครเลย แล้วพอมาสังเกตดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ ตื่นเช้ามาไปทำงาน ไปทำงานกลับบ้าน ไม่ได้มีได้ออกไปไหน ไม่ได้พบได้เจอคนนะคะ ใหม่ๆเลยมันโอกาสมันเข้ามา มันก็ค่อนข้างที่จะยาก แต่ณเวลานี้หน่อยรู้สึกว่าคุณน่าจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ถ้าเป็นข้อความจากจักรวาลก็บอกว่าคุณน่ะจงปรับเปลี่ยนทิศปรับเปลี่ยนทาง ถ้าอยากที่จะได้อะไร คุณต้องเดินเข้าหา คุณต้องเปิดโอกาส เปิดช่องทางในการที่จะให้สิ่งดีๆมันเข้ามาด้วย เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะดวงชะตา มันกำลังจะมีสิ่งที่จะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณเข้ามา เหมือนกับถ้าได้เข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่าโชคดีจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม อ่ะ มาดูกันว่า เสน่ห์เมตตาของคุณนะคะ กำลังเปิดรับ โอ้โห จริงๆแล้วดวงชะตาของคุณเนี่ยหน่อยว่านะ มันเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณคือคนที่ อ่ะ โอเค ออกมาละนะคะ เสน่ห์เมตตาในตัวคุณค่ะ เห็นไหมคะ Three of Cups เสน่ห์ของคุณคืออาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนไม่มาก แต่ว่าคุณเป็นคนที่ ได้รับนะคะ สิ่งดีๆ ความจริงใจจากกัลยาณมิตรที่คุณคัดที่คุณสรร นะคะ บางคนก็อาจจะได้มีโอกาสไปนะคะ สังสรรค์พบปะผู้คนมากขึ้น แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ดูโดดเด่น นะคะ เสน่ห์เมตตาของคุณอาจจะดึงดูดให้ใครเข้ามา ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นคู่ค้าคู่ธุรกิจ หรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์บางที อาจจะมาในลักษณะที่ มีคนแนะนำนะคะ ให้รู้จักก็มีความเป็นไปได้ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นใน ใน ในกลุ่มในก้อนคุณน่ะ อาจจะด้วยความดูเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง มีจุดยืน แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่มีพื้นที่ของตัวเองส่วนใหญ่อะนะคะ ดูลึกลับอะนะคะ จะมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมจะนำพามาซึ่ง ใครที่กำลังติดต่อธุรกรรมธุรกิจนะคะ หรือใครที่กำลังทำในเรื่องของ อ่า การลงทุนนะคะ การขาย อ่า นายหน้าอสังหานะคะ ขายประกันชีวิตต่างๆ หรือการลงทุนระยะยาวอะค่ะ ต่างๆ การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การไปพูดคุยกันติดต่อธุรกรรม หน่อยว่าคุณจะได้รับความเมตตา อย่างที่หน่อยว่าตั้งแต่แรกอะค่ะ ดวงชะตาของคุณมาพร้อมกับความโชคดี ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะ น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อธุรกรรมใดนะคะ หน่อยว่าคุณจะรู้จักการเข้าหา นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะรู้จักวิธีการพูด วิธีการเจรจานะคะ เพราะดูลักษณะแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้อะค่ะ หน่อยว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบ มันโชคด้วยแหละนะคะ ด้วยความโชคดี แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันก็เกิดจากการที่คุณลงมือปฏิบัติแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยนะคะ การที่มีกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรที่ดี การมีคู่ partner ที่ดี การมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหมือนกับเป็นที่ที่ที่เราให้ความรู้สึกแบบสบายใจนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกแบบมั่นใจอบอุ่นมั่นคงอย่างเงี้ยนะคะ อืม บางคนก็อาจจะโชคดีตรงที่ เอ่อ เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณเนี่ย หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ เป็นดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะ ต้องว่าอย่างนี้ เพราะว่ามันเห็นออกมาสองใบ สองถึงสามใบนะคะ บางทีสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีไงคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอะ หน่อยว่ามันเกิดจากการที่คุณพัฒนาตัวเอง และรู้จักวิธีการเข้าหาคนนะคะ รู้จักในการที่จะทำให้คนอื่นๆเขารู้สึกดี คุณเป็นคนที่ไม่หักหาญน้ำใจใครค่ะ คุณเป็นคนที่อลุ่มอล่วยคนได้ คุณเป็นคนที่รู้วิธีการในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยืดหยุ่นเนาะ การใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่น นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้ากับคนได้ง่าย หมายถึงว่ารู้จักกาลเทศะในการที่จะเข้าหาคน ในการที่จะหาวิธีในการโน้มน้าวจิตใจคนนะคะ อืม น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยแหละ นะคะ อืม เพราะว่าเป็นคนที่เห็นไหม สองใบนี้ ไปติดต่ออะไรกับใครคุณก็ดูโดดเด่น คุณเป็นที่น่าสนใจอะค่ะ อืม มีเสน่ห์เมตตามหานิยม อ่า โทษที เปิดจะเอาใบบน ใบบนคือหกไม้เท้าค่ะ เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณนะคะ สิ่งหนึ่งหน่อยว่ามันเกิดจากความสามารถ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างาน บางคนอาจจะเป็นผู้นำ บางคนอาจจะเป็นคนที่ต้องได้แบกรับภาระอันหนักอึ้ง ในการที่จะนำพาคนอื่นๆนะคะ เดินไปข้างหน้าทำโปรเจกต์ หรือว่ารับผิดชอบงานต่างๆ เห็นไหมคะ คุณได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญนะคะ เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่มีความพราว มีความชายทุกครั้งที่คุณได้ทำลงมือทำปฏิบัติหน้าที่ คุณจะดูโดดเด่น คุณจะดูสง่า คุณจะดูแบบ คือคุณเคยเห็นคนที่แบบ ภาพลักษณ์ดูเป็นแบบ working woman หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแบบภูมิฐานน่านับถืออะค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่ ดูน่าเกรงขาม น่าเชื่อถือนะคะ น่าที่จะอยากที่จะเข้าไปปฏิสัมพันธ์น่ะ เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งนะ มาจากการทำงานเลยค่ะ บางทีอ่ะ จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่นะคะ ใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆ แต่ถ้าเมื่อทำงานเมื่อไหร่อ่ะ เหมือนกับองค์ลงอะค่ะ เหมือนกับเป็นคนที่พอได้ทำงานแล้วอ่ะ จะเป็นอีก part หนึ่ง จะเป็นอีก look หนึ่งเลยอ่ะ ดูเป็นคนที่สง่างาม ดูเป็นคนที่ อ่า ลูกน้อง คนรอบข้าง ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ความเคารพยำเกรง และผลงานของคุณที่ออกมานะคะ มันก็ทำให้คนอื่นๆเขารับรู้การประจักษ์เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ได้มาจากการที่คุณเป็นคนที่มีความเก่ง อ่า ความเก่ง เก่งกล้าสามารถนะคะ ในสิ่งที่รับผิดชอบ บางคนอาจจะได้อวยยศนะนะคะ อาจจะไปติดต่อธุรกรรมประสบความสำเร็จนะคะ ได้งานชิ้นใหญ่ ได้สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ สิ้นปีมา ก็อาจจะได้รับการอวยยศ ได้รับบำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ รางวัลใช่ไหม โบนัสนะคะ ต่างๆ ผลตอบแทนผลกำไรที่มาค่อนข้างที่จะดีนะคะ พอดีเมื่อกี้ใบนี้มันออกมาด้วยนะคะ เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสน่ห์เมตตาของคุณอีกอย่างหนึ่ง มันก็ดึงดูดทั้งคนเมตตา คนรักใคร่ คนเอ็นดู อีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่จะดึงดูดเข้ามาที่ ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็คือมันเป็นในเรื่องของคู่แข่งขัน <laughs> แต่หน่อยว่าคุณจะไม่เสียเวลากับการไปแข่งกับคู่แข่งที่ไม่สมน้ำสมเนื้อนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณรู้ว่าจุดยืนของตัวเองอยู่ณจุดไหน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า อ่า เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ สิ่งที่ไม่ควรที่จะให้ค่าน่ะ คุณจะไม่สนใจ คุณรู้ลิมิตของตัวเอง คุณรู้ศักยภาพของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต่อสู้ คุณจะแข่งขันนะคะ กับคนที่ใกล้เคียง และก็คู่ควรมากกว่านะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของคุณบางทีอ่ะ พอทำ พอทำอะไรแล้วดูโดดเด่น พอทำอะไรแล้วเหมือนกับได้รับความเมตตา ได้รับความอุ้มชู ได้รับความนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับคำเชิญเชยชม ชื่นชมจากใครหลายๆคนบางทีอ่ะ มันก็จะมีคนที่ไม่ใช่คนในกลุ่มในก้อนเราอะค่ะ เออ อาจจะเป็นคู่แข่ง หรืออาจจะเป็นคนที่เขาต้องการงานนั้น เขาต้องการโครงการนั้น หรือว่าเขาต้องการอยากที่จะทำในสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายอะนะคะ หรือว่าคู่แข่งขันในองค์กรนั่นเองนะคะ มันก็จะมีเข้ามาดึงดูดเข้ามา อืม แต่ว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณน่ะ พอดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาหน่อยว่ายังไงอะค่ะ มันก็ถ้า ถ้าแข่งตามเกมนะ หน่อยว่าสูสี ไม่ได้ว่าคุณเก่งชนิดที่แบบว่าหาตัวจับยากชนิดที่แบบแข่งกับใครเขาชนะนะ เพราะว่าห้าไม้เท้าหน่อยว่าเขาก็เก่งเราก็เก่งอะนะคะ สูสีใกล้เคียงนะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งไหนที่คุณได้รับผิดชอบนะ คุณทำเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ประสบความสำเร็จหรือว่าไปได้ไกลนะคะ เกินคาดอยู่แล้ว แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่บางทีอะ คุณเคยเห็นคนที่เขาอยู่ในองค์กรเดียวกันนะคะ ต้องทำงานร่วมกัน แต่ว่า อ่า ไม่ได้อยาก ไม่อยากให้กันได้ดีไหมคะ ทั้งๆที่บางทีเป็นงานที่ถ้าประสบความสำเร็จมันก็ได้ดีเหมือนกันน่ะ แต่มันก็จะมีคนที่แบบ นะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้ามันเป็นความหมายประมาณว่า สู้ไปก็เจ็บกันทั้งคู่อะ ถ้าทำร้ายกันไปมันก็ไม่มีอะไรดีอะค่ะ เออ มันเหมือนกับเสียเวลามากกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ หน่อยว่าบางทีเนี่ย ถ้าเขาจะ ไม่ชอบคุณนะ หน่อยว่าด้วยความสามารถนะสูสี ถ้าสิ่งที่เขาไม่ชอบคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเป็นที่ยอมรับหรือว่าคุณทำอะไรแล้วดูทั้งๆที่ อ่าผลงานออกมาใกล้เคียงกัน แต่ว่าดูคุณดูเป็นคนที่แบบมีคนเข้าหา นะคะ หรือว่าโดดเด่นกว่านะ มันเป็น มันเป็นในลักษณะของคนที่แบบพอประสบความสำเร็จแล้วมีคนแบบ ให้ความสนใจนะคะ มีคนให้ความสนใจมากกว่า มันก็เลยอาจจะทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ รู้สึกว่าก็ทำไมอ่ะ ในเมื่อก็ทำก็ทำใกล้เคียงกันนะคะ หน้าที่ก็เหมือนกัน ทำงานก็พอๆกัน ทำออกมาก็ใกล้เคียงกัน ทำไม เรา ถึงดูเหมือนมีคน อ่าให้ความสนใจมากกว่า อะไรประมาณนี้ เออ มันก็เป็นเสน่ห์ใครมันเนาะนะคะอ่ะดูโดดเด่น หน่อยว่าจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ห้าไม้เท้าอ่ะ มันเป็นในลักษณะที่เอาจริงๆ คุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเลือกได้อ่ะ คุณอยากที่จะทำอะไรโดยที่ไม่ต้องขึ้นเกี่ยวกับใคร ไม่ต้องได้ อ่า ติดต่ออะไรกับใครมากมาย คุณเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ถ้าทำอะไรคนเดียวน่าจะไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ไว เพราะคุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นเรียนเชิญ เป็นในลักษณะที่คุณเนี่ย มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ถ้าเรื่องไหนที่คุณต้องได้ตัดสินใจเองอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างที่จะเฉียบขาดชัดเจน คือคนบางคนนะคะ พอจะทำอะไรต้องถามแต่คนนั้นคนนี้ เฮ้ย อันนี้ดีไหม อันนั้นดีไหม ปรึกษาคนนู้นคนนี้ ทั้งๆที่เราก็มีอำนาจมี power ในการตัดสินใจนะ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะยังรู้สึกว่าอยากหาคนที่คอย support ความคิด ให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คิดไปเอง แต่คุณไม่ใช่ค่ะ คุณเป็นคนที่ คุณกล้าที่จะตัดสินใจ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียอะต้องว่าอย่างนี้ เป็นคนกล้าที่จะตัดสินใจ ถ้าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในอำนาจในความรับผิดชอบของคุณ คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ คุณไม่ลังเล ถ้าความคิดของคุณ คุณรู้สึกว่ามั่นใจกับสิ่งนั้นนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคุณนะคะ เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเก่ง เป็นคนที่ พบเจอปัญหาอุปสรรคเฉพาะหน้า คุณสามารถที่จะหาทางออกได้ นะคะ มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคนรอบข้างเขาถึงให้ความสนใจหรือว่าเขาเห็นถึงศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวคุณ อืม อาจจะด้วยตอนที่แบบ ประชุมหรือตอนที่ต้องได้มีการเสนอความคิดเห็นหรือว่าให้ใครบางคนต้องแสดงความสามารถอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่สังคมส่วนใหญ่จะไหลตามๆกันไปอะค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ ถ้ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์หรือมีข้อแตกต่างคุณก็กล้าที่จะพูดขึ้นมา น่าจะเป็นคนที่หัวค่อนข้างที่จะสมัยใหม่ มีความคิดเป็นของตัวเอง กล้าตัดสินใจ กล้าพูด กล้าทำนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูอีกใบหนึ่ง เสน่ห์เมตตาของคุณ ฉันเห็นไหม อันนี้มันออกมาหลังจากที่หน่อยพูดจบเลย อัศวินถือดาบค่ะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าพูดในที่สาธารณะกล้าพูดต่อหน้าคนมากมายในกรณีที่มันเป็นสิ่งที่ เป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่คุณต้องทำ แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเป็นเรื่องที่มันเป็น อ่า ส่วนบุคคลนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผย อันนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งนะ นะคะ เพราะว่าคนที่ยิ่งดูลึกลับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองตอนออกข้างนอก แต่พอชีวิตจริงเนี่ยนะคะ ปลีกวิเวกหรือว่าชอบทำอะไรที่แบบ คนอื่นคาดไม่ถึงอยู่เสมอน่ะ มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> บางทีเนี่ยนะคะ บางทีด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อม ความรับผิดชอบ หน้าที่การงาน ภารกิจต่างๆในชีวิตของคุณ มันทำให้คุณต้องได้เป็นคนที่ต้องได้ออกสู่สายตาประชาชนนะคะ ต้องได้พบปะผู้คน ต้องได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องได้มีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์ ใช้เทคนิคการใช้คำพูดการเจรจานะคะ ได้ใช้เสน่ห์ทางวาจา เสน่ห์ทางคำพูด ในการใช้ชีวิตในการทำงาน แต่อีก part หนึ่งของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หน่อยถึงบอกว่ากัลยาณมิตรที่แท้จริงของคุณน่ะ ที่คุณจะให้อยู่ในชีวิตของคุณน่ะ คุณค่อนข้างที่จะเลือก ใครที่ไม่ใช่คุณก็นะคะ โยกย้ายตัดออกไป เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรแล้วเกี่ยวข้องกับคนน้อยที่สุดนะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของงานนะ หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการค้าขายหรือการอะไรที่อยากให้คนเข้าหาน่ะ ทุกๆอย่างคุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณ คนน้อยคนที่สุด มันดี มันคล่อง มันตัดสินใจได้ไว มันทำอะไรได้ง่ายขึ้น ลดการปะทะ ลดการแบบความคิดเห็นที่แตกต่างได้เยอะ แล้วมันสามารถที่จะทำให้งานมันไหลลื่นแล้วออกไปได้ไว อืม อันนี้ก็คือเสน่ห์เมตตานะคะของคุณ ดวงกำลังดีอะนะคะ มีการปรับทิศปรับทาง คุณสังเกตได้เลยว่าหากตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่คุณกำลังมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ คุณจะเป็นคนที่บางทีอะ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาเสนอ อยู่เฉยๆก็มีทางเลือกมีโอกาสเข้ามา อยู่เฉยๆก็ได้รับเมตตานะคะ เสนอสิ่งดีๆเข้ามาให้กับเรา ให้เราเป็นผู้เลือก ให้เราได้เป็นผู้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เคยขัดแย้งอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเดินไปได้ช้าลงนะคะ ขัดหูขัดตานะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ออกไปค่ะ มันต้องได้มีการตัดจบกัน เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่ปล่อยให้มันคาราคาซัง เพราะหน่อยอย่างที่บ่อย อย่างที่บอกอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนชัดเจนในตัวเองแล้ว อะไรที่ไม่ใช่คุณตัดออกหมดค่ะ อะไรที่ผิดที่ผิดทางคุณตัดออกหมด นะคะ พลังงานวันนี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ อัศวินถือดาบ ชัดเจนแจ่มแจ้งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ อืม นะคะ หกไม้เท้า ประสบความสำเร็จในเส้นทางได้รับการนิยมชมชอบบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการทำโลกออนไลน์ก็ได้นะนะคะ ทุกคนมันมีหกไม้เท้าโผล่ขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็ อ่า สิบเหรียญ บางคนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวนะคะ ตอนนี้หน่อยว่าคุณน่าจะอาจจะเจอ เขาเรียกว่าอะไรโครงการใช่ไหมหรือเป็นแบบสิ่งที่เราจะไปลงทุนนะคะ คุณได้พบได้เจอสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณ อาจจะพบเจอจากกัลยาณมิตรแนะนำเพื่อนบอกกล่าวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะพบเจอโดยบังเอิญก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่โชคดีแล้วก็ไพ่ง่ายๆสบายๆขึ้นมา มันเหมือนกับความโชคดีตรงนี้ เสน่ห์เมตตามหานิยมตรงนี้ มันถึงเวลาแห่งการเฉิดฉายอะค่ะ มันถึงเวลาแห่งการเปิดออกไปให้คนได้รู้จักคุณมากขึ้นน่ะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ คุณจะอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะ หน่อยว่าการที่เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอะค่ะ จงใช้จังหวะนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์ จงใช้โอกาสนี้ในการที่จะเหนี่ยวนำสิ่งดีๆให้เข้ามา ใครที่อยากจะใคร่มีคนมีคู่ หรือว่าพบเจอใครที่เป็นเหมือนกับเราได้มีทางเลือกตัวเลือก ก็พาตัวเองออกไปค่ะ ออกไปพบเจอนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆนะคะ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ หรือว่ารู้จักในการที่จะนะคะ ใช้โลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีหลาย หลายเหตุผลมันมีหลายทิศทาง มันมีหลายทางเลือกอะค่ะ แล้วแต่ เพราะถ้าคุณยังปิดตัวเองอยู่อะค่ะ มันก็ยากที่จะมีใคร หรือมันก็ยากที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ โอเคค่ะทุกคนเป็นอันว่านะคะ จงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้เสน่ห์ให้ถูกต้องนะคะ ใช้เสน่ห์ให้ถูกทิศถูกทาง แล้วคุณจะได้พบเจอสิ่งนะคะ ดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย